โอ้น้ำขึ้นหลายกว่าเก่า นะครับตอนนี้เฮาก็มาฮอด อ่า ฮอดหม่องเฮาสิใส่ลานแล้วนะครับ ฮอดหม่องเฮาสิมาใส่ตุ้มปลาขาวครับผม มากับน้องแบงค์ครับมื้อนี้
สวัสดีครับ
อ่า อ่ะเดี๋ยวเฮาถือลงไปข้างล่างลูก มาพี่ก่อนมาพี่ก่อน เฮามาเบิ่งเฮามาใส่ทั้ง ทั้งพี่ก่อน จักหลังหนึ่งก่อน มันจะคือไหม <coughs> นี่ครับพี่น้อง มื้อนี้น้ำขึ้นหลายกว่ามื้อวานนี่นะครับบ่รู้ว่า มันสิเป็นจังไดนะครับเฮาก็เลยมาลอง มาลองเบิ่งครับ นี่พี่น้อง มื้อวานนี้น้ำยังบ่ถึงพี่เด้
หรือว่า
อ่า
ตกต่ำ
แต่มื้อนี้น้ำขึ้นกายเก่าแล้วนะครับ ส่วนมากนะครับบ้านผมสิใส่ เวลาอ่าน้ำขึ้นเด้อพี่น้องเด้อ ตุ้มปลาขาวเนี่ย ถ้าเป็นสายโค้งนะครับถ้าน้ำลด น้ำลดนี่ทางบ้านผมสิบ่ใส่กัน อ่าสิใส่แต่อ่ายามน้ำขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมสิใส่หลังหน่อยนะครับอยู่นี่นี่ ใส่กับบ่เลิกครับ อ่าน้ำขึ้นแห้งเฮาก็ ขยับขึ้นมาเพราะว่าถ้าน้ำมันขึ้นหลาย เฮาก็สิบ่เห็นหม่องเฮาใส่นะครับ การตั้งง่าล้านอีกอย่างหนึ่งครับก่อนเฮาสิใส่ให้สังเกตเบิ่ง เบิ่งง่าซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อถ้ามันย่านแห้ง เฮาก็เค็งขึ้นจักหน่อยครับถ้ามันเค็งหลาย นี่ครับนี่ สังเกตครับถ้ามันเค็งหลายนี่ครับเห็นบ่ เห็นบ่ มันเค็งหลายครับนี่นี่เห็นบ่มือเฮามือเฮามือเฮาไปสู้นี่มันสิตึงตึงตึงในมือเฮาเฮาย่านเฮาย่านลงครับนี่ ย่านลง ย่านลงให้มัน นี่เฮาต่อเบิ่งนี่ว่าเออโอเคครับ เฮาย่านลงจักหน่อยนะครับเพื่อให้มัน เวลาปลาเขามันจังสิบ่ระแวง นะครับมามาเบิ่งการวิธีใส่ วิธีวิธีใส่เหยื่อครับ กำเลยครับเนี่ยกำลงสิ วางลงไปเลยครับ ทำนี่พ่อครับ กำใหญ่ๆหลังหน่อยเขาก็จะใส่เหยื่อหลายครับ นี่ ก็สอดให้มันล็อกไว้ครับ อ่า พร้อมใส่ครับมามาเบิ่งกัน เพราะว่าน้ำขึ้นนะครับผมสิบ่บ่ใส่ ใส่ลึก หาหม่องใส่ที่มันเป็นอัน หญ้านะครับ อ่ะอยู่หันแล้วลูก เดี๋ยวผมสิหาหม่องใส่ที่มันเป็นหญ้า บ่ใส่ลึกนะครับ อืม นี่ครับวิธีใส่กะ สีเลยครับ ปล่อยเอาลงครับพี่น้อง อืม อ่า โอเคครับผม เดี๋ยวเราหลังนึงครับเดี๋ยวเราสิมาใส่หลังนี่อยู่ตรงนี้นะครับอ่าตามมาเดี๋ยวมาเบิ่งกันครับผม อืม อ้าย อันนี้บ่เคยใส่เทื่อนะครับเดี๋ยวเราสิมาลองเบิ่ง โอ้หญ้าหลายไหม หญ้าหลายหญ้าหลาย ใส่ได้โอ้ดิ
ขี้เหงื่อก็หลายกิน
อืม ใส่บ่ได้ใส่บ่ได้เดี๋ยวไปมองไม้มองไม้ มองหญ้ามันหลาย เดี๋ยวลองดู เดี๋ยวลองมึงแถวนี้ครับ เลาะมึงแถวนี้ ก่อนที่ใส่นะครับเราต้องหาทำเลนะครับ มองไหนมัน มันแปลนเราจังไปใส่ ถ้ามองไหนมัน ขี้เหอะหลายจังซี่เราก็ใส่บ่ได้นะครับ เอาเอาวางหนีเบิ่งเนาะ ลองเบิ่งครับลองเบิ่ง ว่ามันสิเป็นจั่งใด อ่ะไปวางหนีเบิ่งครับ เดี๋ยว น้ำมันขึ้นแห้งนะครับเดี๋ยวผมจะเอาไม้นี่ซักเพื่อไม้ไว้ นี่ครับ เราต้องไม้ไว้นะครับ โอเคครับ ไปต่ออีกหลังไม้เลยครับผม อ่ะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งหลังที่สามครับ หลังที่สามนี่ ผมบ่มั่นใจปานใดนะครับ เพราะว่าน้ำมันไหล น้ำไหลผมเลยสิลองเบิ่งก่อนนะครับ ว่ามันสิมีโตบ่ นี่ครับเหยื่อ เหยื่อสูตรเด็ดครับ อ่า เดี๋ยวสิเด็ดส่ำใดนั่นเราต้อง ติดตามนะครับ ตอนมายามอีก ช่วงบ่ายนะครับ ช่วงบ่ายเดี๋ยวผมสิมายามให้พี่ให้น้องเราได้ชมกันนะครับเหยื่อเด็ดสูตรนี้ อ่า พ่อใหญ่เพิ่นบอกมานะครับ อ่า เจ้าของ ผู้ที่สานตุ่มหลังนี้นะครับ บอกมา อ่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ อืม อืม นี่ใช่ไหม อ่ายืนอยู่หันละลูกเบิ่ง อ่า อื้อน้ำแห้งพี่น้อง ผมสิใส่จังไดล่ะนี่ น้อง น้ำไหลแห้งนะครับแต่ว่า ส่วนมากบ่แนะนำให้ใส่นะครับเด้อน้ำแห้ง แต่ผมอยากลองให้พี่ให้น้องเราได้เบิ่งกันนะครับว่าน้ำมันไหลแนวนี้มันสิถืกบ่ ต้องมุดใส่พี่น้อง โอ้ ใส่ละหมดใจละ อันนี้ค่อย <coughs> เนี่ย ปาดเลยนะ เอ้า เอาบาด คืออยู่ นี่ครับน้ำมันขึ้นแห้งครับตรง เอาปอมนี่นะครับเอาทุ่นนี่เอาไว้ที่สูงๆไว้นะครับ เขาจึงสิหูว่าเขาใส่ไว้มองใด อ๋อ เดี๋ยวแล้วครับวันนี้ โอ้ น้ำไหลครับพี่น้องบ่ฮู้ว่าสิเป็นจังไดครับหลังนี่ รอติดตามครับ อย่าลืมครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ครับผมเพื่อบ่พลาดคลิปหน้าครับ อ่าเดี๋ยวคลิปหน้า ผมสิพาพี่น้องมายามเบิ่งครับว่าการใส่น้ำบ่ไหลกับน้ำไหล นี่ครับนี่ผมใส่น้ำไหลคืออย่างนี้นะครับว่าหลังใดสิถึกนะครับเหยื่อสูตรเดียวกัน ครับผม มื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ